เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า BAA นะฮะนั่นคือชื่อเกมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับปุ๊บ ไปเลยอุ้ยเกมนี้ก็เล่นได้สี่คนนะฮะแต่ตอนนี้อยู่ในช่วง demo อยู่นะครับโอเคมาดูกันว่าเป็นยังไง unblock ปุ๊บ อะไรอะ ขุดดินเหรอ ต้องใช้ทำอะไรแน่เลยอ่า อ่ะดูล่ะ อันนี้คืออะไรครับเป็น หินเหรอ วางก่อน unblock อืมโอเค ได้ไหมเนี่ยอ่ะตรงนี้ <laughs> แล้วไงต่อฮะ จากนั้นกดตัว K เพื่อที่จะเริ่มเกม มา คือไงเอ้าอ๋อครับครับครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บ โอเค อ๋อบัฟบัฟอ๋อแบบว่าคราฟแบบให้มันแข็งขึ้นเรื่อยๆโอเค ได้อยู่ ได้อยู่คืนแรกน่าจะผ่านไม่ได้แบบชิวๆป่ะคืนแรก ได้เลย ไม่ต้องกลัวนะน้องแกะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเองเรียบร้อย ผ่านแล้วครับ เรียบร้อย แล้วก็มีอะไรอ่ะมี item มาด้วย อันนี้ unblock ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราก็ ตัวเคเลย ครับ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  ปึ๊บ โอ้โหมา ปึ๊บ ยิ่งเรายิ่งครับก็คือกำแพงเราจะยิ่งแก่งขึ้นเรื่อยๆปึ๊บ แกะเราก็จะปลอดภัยนะฮะ สวย ปึ๊บ ดีมากครับ มาดูว่าผมจะได้กี่วัน <laughs> จะถึงสิบวันหรือเปล่านะสวย เรียบร้อยผ่านแล้ว แล้วเหมือนจะมีฮะตรงนี้ นะครับผมต้องขุดต้นไม้ออกก่อนโอเค ตรงนี้เนี่ยคือ หมาป่าผ่านไม่ได้ละนะครับ แล้วก็มีครับอันนี้ เป็นดิน เอางี้แล้วกัน unblock เรียบร้อย ไป ปึ๊บ มืดแล้ว ปึ๊บ ตรงไว้ตรงนี้โอเค ครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้สวย แล้วก็วิ่งมา ทำไมมาแต่ทางนู้นอะ ทางนู้นมาเยอะมาก เฮ้ย ทันปะโอเคทัน ครับ เอางี้แล้วเอางี้แล้วทางนู้นปะทางนู้นด้วยทางนู้นอันนึง มีกุญแจมา วันที่สี่ละ โอ้โหเอาแล้วไง เวรละ เข้าได้ มันเข้าได้หมดเลยอะ เดี๋ยวนะ ถ้าผมยังทำได้มันน่าจะไม่เป็นไรปะ เฮ้ยอะ ต้องเสียซะ ไม่ ไม่ อ่ะโอ้โหแล้วแม่งมาแต่ตรงเนี้ย โอเคมาอีกรอบหนึ่งอะเมื่อกี้เมื่อกี้แบบว่าซ้อมมือ เป็นการซ้อมมือที่แบบว่า เละ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ผมกดผิด พี่ครับผมกดผิด เวรละเฮ้อ เราก็กลับมาใหม่ฮะ โอเคอันบล็อกเลย อันนี้วางไว้นี่ อันนี้ อ่าตัว P โอเค มาไว้ตรงนี้แล้วกันนะพร้อมอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาก ไปดูเลย ปั๊บปั๊บ อ่าอันนี้ เร็วได้ อืม สวย ไปได้อีกอันนึงโอ้โหเจ๋วเลย ได้อีกอันนึงวะ เอ้ยดี โอ้โอเค อ่า อีกทีนึง มันจะได้ปะ แล้วได้มาแล้วครับได้เอ่อกุญแจมา เรียบร้อยเสร็จ โอเคไปละ ลุยเลยแล้วกัน ไม่รอละ ยืนงงๆไปก่อนนะเจ้าแก่น้อย คือเราจะเสียจังหวะไม่ได้เลยฮะ เสียจังหวะปุ๊บถึงตัวเลย ปึ๊บ เอาละ ปึ๊บ สวย ดีฮะโอ้ยถุงนู้นหนามาก เราได้ครับได้กุญแจฮะ เรียบร้อยฮะ โอเคพร้อมแล้ว ไม่น่ามีอะไรละปึ๊บ ไป กลางคืนแล้ว ต้องดูแลเจ้าแก่น้อยพวกนี้ให้ดีเลยนะครับ แต่มันมีอยู่ โอเค อาจจะไกลหน่อยแต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ มีอยู่ ครับ สวย ดีมาก ปึ๊บ ดีมาก เอานี้ก่อน จะหมดวันแล้วโอเคหมดวันแล้ว เรียบร้อยครับ ได้มาสองคีย์ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยมีช่องหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำ ปัก โอ้โหเกือบ เกือบไปแล้ว ฮึบ เออ ฮึบ โอ้โห รอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย เออ ครับ เออ วางไว้ มีกุญแจมาอีกหนึ่งเรียบร้อยโอ้โหจบวัน ขอบคุณพระเจ้า ที่ยังช่วย อ่าเมียนี้อีกนะฮะ อ๋อเคลียร์ก่อน ไขเลยนี่วางไว้ดักไว้เลย เผื่อหลุด พร้อมแล้วนะพร้อมแล้ว ลุยฮะ ปึ๊บตรงนู้นก่อนตรงนู้นยังไม่มี ทำเวลาฮะ ตรงไหนฮะ โอเคฮะดีฮะ ดีฮะ ปึ๊บดีฮะ ดีฮะโอ้ยโดนเหรอ เอาแล้วไง หมดคืนสักที เออ ไปซะ คืนที่เจ็ดโอ้ยไหวไหมล่ะคืนที่เจ็ดเราอะ อืม อ่าปลอดภัยละ เรียบร้อยเอ่อต่อไปต้อง เริ่มไปเลย ครับอะ โอ้ติดไว้โอเค ไปโอเคแปะไว้ โอเค แปะไว้ แปะไว้ ฮึบ สวยฮะ อดทนไว้ฮะอีกนิดเดียวฮะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นโอ้โหเรียบร้อย เออได้แค่เจ็ดวันเหรอ เออ